ผมจะยังไม่บอกนะครับว่ามือถือสุดบางที่ถืออยู่ในมือตอนนี้เนี่ยมันคือรุ่นอะไร แต่เราไปดูภาพวิดีโอที่มือถือรุ่นนี้ถ่ายได้กันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือภาพจากโหมดปกตินะครับ เดี๋ยวลองสลับปุ๊บ เปิดเป็น Live HDR ขึ้นมาตอนถ่าย ต่างไหม ต่างปะ และนี่คือภาพวิดีโอตอนกลางคืนครับ ทุกคนรู้มือถือถ่ายก็มืดประมาณนี้แหละ งั้นลองเปิด Ultra Night Video เป็นไง สว่างขึ้นไหม รู้ไหมมันคือรุ่นอะไร มันคือ OPPO Reno 4 Pro 5G เครื่องนี้เลยครับผมชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าเป็น OPPO Reno 4 Pro แต่นั่นแหละครับคือวิดีโอ footage จริงจากเครื่องนี้ครับ OPPO Reno 4 Pro 5G 5G OPPO Reno 4 Pro 5G นะครับคือ 1 ใน 3 รุ่นที่ OPPO เลือกเปิดตัวมาลุยตลาดสมาร์ทโฟน 5G ช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยรุ่นเล็กสุดนะครับ ราคาเบาๆแต่ว่ารองรับ 5G อย่าง OPPO Reno 4Z 5G ซึ่งรุ่นนี้เราก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึงตัวกลางกันบ้างอย่าง OPPO Reno 4 Pro 5G นะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่พรีเมียมหรูหราขึ้นนะครับ โดยสังเกตเห็นได้จากฝาหลังครับกับโทนสี OPPO Reno Glow นะครับที่มีการใส่ texture ลวดลายคล้ายกับเม็ดทรายระยิบระยับสะท้อนอยู่แบบนี้นะครับ พร้อมกับฝาหลังที่เป็นลักษณะ Matte Finish ก็คือไม่มีรอยนิ้วมือเกิดขึ้น แม้เราจะลูบไหลไถไปตรงไหนก็ตามนะครับ เห็นไหม เนียนนิ่งเลยประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็ออกแบบมาให้บางเพรียวสวยงามนะครับผมแบบนี้พร้อมกับหน้าจอ 90 Hz AMOLED สวยใสนะครับ ซึ่งดีไซน์ของมันเนี่ยก็มาเป็นแบบ dual curve นะครับ ทั้งกระจกด้านหน้าของตัวจอภาพ แล้วก็กระจกฝาหลังเนี่ยมัน curve เข้ามาตรงกลางทำให้ตัวเครื่องมันดู balance สวยงาม แบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของ OPPO Reno 4 Pro 5G นะครับ นอกจากพวกสเปคต่างๆ ที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของกล้องวิดีโอเลย กล้องวิดีโอเลย กล้องวิดีโอนี่แหละ เอ้าจำเดี๋ยวทำไม ก็มีเรื่องของตัวกล้องวิดีโอนะครับ เพราะว่าชุดกล้องหลังของตัว Reno 4 Pro 5G นะครับ นอกจากเซ็นเซอร์หลักที่เป็น Sony IMX 586 ครับ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลแล้วเนี่ย ไอตัวเซ็นเซอร์ Ultra Wide เนี่ยคือทีเด็ดครับ เพราะว่ามันคือเซ็นเซอร์อัตราส่วน 16:9 ดีไซน์ออกแบบมาเพื่อการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะนะครับ เป็น Sony IMX 708 ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับผม สามารถถ่ายภาพ Ultra Wide ได้ 120 องศานะครับ ส่วนกล้องตัวที่ 3 ครับ เป็น telephoto 13 ล้านพิกเซลนะครับ และก็ยังมี LDAF นะครับ หรือว่าตัว Laser Depth Focus นะครับ มาช่วยเสริมในการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอเนี่ย ให้สามารถปรับโฟกัสได้แม่นยำมากขึ้น ซึ่งพระเอกของมันก็คือกล้อง 12 ล้าน Ultra Wide ของ Sony เนี่ยแหละครับ ซึ่งตรงนี้มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพครับในการถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหมด Ultra Wide นะครับ เซ็นเซอร์ดีขึ้น โดยจะมาเสริมเรื่องของการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วยความที่เซ็นเซอร์มันเป็น native 16:9 นะครับทำให้การถ่ายภาพ Ultra Wide เนี่ยในโหมดกลางคืนนะครับ เก็บภาพได้กว้างขึ้น และแสงสว่างมากกว่ากล้อง Ultra Wide ทั่วไปแน่นอน ซึ่งเวลาถ่ายภาพด้วย Night Mode เนี่ยมันก็จะมีตัวช่วยคือถ่ายภาพหลายช็อตปึ้ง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 แล้วเอามาซ้อนกันทำภาพสว่างขึ้นถูกไหมครับ แต่วิดีโอเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับของ Reno 4 Pro เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอใน Night Mode เราสามารถจะเลือกเปิด Ultra Night ได้ครับ เมื่อเปิดแล้วก็เห็นความแตกต่างเลยว่าภาพวิดีโอตอนกลางคืนนั้นสว่างขึ้นกับโหมดปกติ เนี่ยสังเกตได้เลยนะครับ บริเวณที่เป็นตัวตึกตัวอาคารครับที่เคยมืดทึบไปเลยเนี่ยตัวเซนเซอร์ของ Reno 4 Pro 5G เนี่ยมันสามารถเก็บแสงได้มากขึ้นทำให้ฟุตวิดีโอที่ออกมานั้นมีความสว่างกว่าการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องมือถือทั่วไป นอกจากนั้นครับตัวเซนเซอร์ยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Live HDR นะครับทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็เปิด HDR ไปพร้อมๆกันได้นะครับซึ่งการเก็บค่าแสงแล้วก็ Dynamic Range เนี่ยมาจากตัวเซนเซอร์เป็นหลักนะครับทำให้สามารถถ่ายวิดีโอ HDR ได้แบบ Real Time
การเปรียบเทียบนะครับระหว่างกล้อง ในโหมดปกติกับการเปิด Live HDR มาครับว่าภาพจะแตกกันต่างกันยังไงบ้างเรื่องของแสงเงาแล้วก็สีสัน ครับรอบนี้เราเปิด Live HDR มาครับจะได้เทียบดูว่าเรื่องของแสงสีในภาพเนี่ยแล้วก็การดึงเอาส่วนที่มันเป็นเงาครับให้มันสว่างขึ้นด้วยเนี่ยภาพจะดู balance มากขึ้นเป็นยังไง
ส่วนใครที่ชอบถ่าย vlog นะครับระหว่างเดินไปเดินมาเคลื่อนไหวเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเลือกเปิดครับ Ultra Steady Mode นะครับบน Reno 4 Pro 5G ได้เป็นเวอร์ชัน 3.0 แล้วนะครับทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นโดยเราสามารถจะเลือกเปิดใช้งานได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างการถ่ายวิดีโอจากกล้องหน้าของ OPPO Reno 4 Pro 5G นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เปิดพวกฟีเจอร์เช่นตัวกันสั่นตัว Ultra Steady นะครับ หรือว่าส่วนของตัวการเบลอฉากหลังแต่อย่างใดนะครับ ลองเช็คดูว่าฟุตประมาณนี้โอเคหรือเปล่าครับ การถ่ายแบบย้อนแสงครับ เดินไปด้วยพูดไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ แบบสไตล์ vlog นั่นเองนะครับ ลองเช็คกันดูนะครับว่าภาพนี้ประมาณนี้เป็นยังไงนะครับ อีกแบบหนึ่งคือจะลองเปิดตัวของ Ultra Steady ไปด้วยพร้อมกับตัวกันสั่นนะครับ ไม่ใช่สิ Ultra Steady ไปด้วยคือการสั่นพร้อมกับตัว Portrait Video ที่มีการละลายฉากหลังด้วยนั่นเองครับ นี่ครับที่มุมเดียวกันนะครับ แต่เราจะลองเปิดฟีเจอร์เสริมเข้ามาก็จะเห็นว่าภาพโดยรวมครับตอนถ่ายเสร็จแล้ววิดีโอเนี่ยดูนิ่งขึ้น ผมเดินจะเดินช้าเดินเร็วขึ้น ภาพก็ยังนิ่งเนียนอยู่เลยครับเดินเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยครับหมุนเหวี่ยงมาก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือสามารถจะเลือกเปิดครับทั้ง2โหมดได้พร้อมกันคือถ้าเกิดบางยี่ห้ออาจจะมีให้เลือกแค่อย่างเดียว เช่น ถ้าเลือกเปิดตัว Super Steady ไปแล้ว หรือว่าตัวกันสั่นนั้นจะไม่สามารถละลายฉากหลังได้ครับ อันนี้ก็ทำงานได้พร้อมกันทั้ง2โหมดเลยครับ คราวนี้ถ้าเป็นตัวกล้องหลังครับจะมีโหมด Ultra Steady ที่มีตัว Pro มาเพิ่มทำให้สามารถจะกันสั่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวลองสลับมา ผมพลิกมาเป็นตัวนี้นะครับแล้วลองเช็คดูว่าถ้าเกิดมีการวิ่งขยับดูกระโดดพวกนี้นะครับภาพเป็นยังไง การกันสั่นดีขึ้นกว่าปกติหรือเปล่า อันนี้สามารถจะเลือกปรับได้2แบบ คือโหมดของ Ultra Steady ปกติกับโหมด Pro ที่มาช่วยเสริมให้การกันสั่นดีขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นกล้องหลังนะครับผมอย่าลืม <laughs> เดี๋ยวจะงงของ Reno 4 Pro 5G นะครับ
ถ่ายหลายฟุตมาเสร็จแล้วจะเรียงต่อกันยังไงถึงจะดูสวยงามและมีเอฟเฟกต์ต้องเข้ามานี่เลยครับ SoLoop อันนี้เชื่อว่าแฟน OPPO หลายคนน่าจะรู้จักแอปนี้กันดีแล้วนะครับผมกับตัวนี้นะครับที่ใส่มาให้ในเครื่องเลยกับการตัดต่อวิดีโอใส่ฟิลเตอร์ใส่เอฟเฟกต์นะครับเข้าไปได้เลย ซึ่งการตัดต่อด้วยแอป SoLoop เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีฝีมืออยู่แล้วนะครับก็สามารถจะเลือกตัดต่อด้วยตัวเองก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครแบบไม่อยากเสียเวลานาน ต้องการแชร์แล้วเราโยนคลิปเข้าไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จแล้วก็จัดการให้ระบบ Smart Editing นะครับหรือว่า AI ของตัว SoLoop เนี่ยตัดต่อให้เราเรียบร้อย พอตัดต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถจะเลือกใช้งาน Movie Filter นะครับเข้าไปเติมเสริมแต่งให้ภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆมันดูโปรมากขึ้น แล้วก็ยังมีนะครับโหมด One Tap Beat Making ที่มันจะเลือกเอาเพลงที่เหมาะสมกับคลิปเราเนี่ยมาจับใส่ให้โดยอัตโนมัติ เรียกว่าถ่ายคลิปมาตัดจบครบในเครื่องเดียวครับผมตัวนี้ ที่สำคัญคือดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาให้มันบางเบานะครับทำให้สามารถถือถ่ายคลิปได้สบายๆยาวๆครับไม่ต้องกลัวว่าเมื่อยมือแน่นอนถ้าเกิดเทียบกับ flagship ในปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะมากับกล้องที่ดีๆก็ตามแต่ว่าเรื่องของน้ำหนักมันเนี่ยทำให้บางครั้งแค่ถือถ่ายนะครับ Happy Birthday ร้องเพลงกันไปประมาณนาทีกว่าๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเมื่อยแขนแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับเครื่องเบาก็สามารถถือถ่ายได้นานมากขึ้น แล้วถ้าเกิดใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปนานๆหลายคนจะรู้ว่าเนี่ยคือ1ฟีเจอร์ที่ปกติแล้วมันจะสูบแบตเครื่องถูกไหมครับตัวนี้นะครับ Reno 4 Pro 5G ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ซึ่งมาพร้อมกับ SuperVOOC 2.0 65 วัตต์ครับเรียกว่าเสียบชาร์จไป 15 นาทีนะครับได้แบตมาแน่นอน 60% ขึ้นแต่ถ้าเกิดอยากให้เต็ม 100% เลยก็ใช้เวลาประมาณ 36 นาทีเท่านั้นเอง และสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็น 3D Curve นะครับ 90 Hz Display แล้วก็เป็นการปรับจูนสีสันที่แสดงผลออกมาครับให้เที่ยงตรงกับค่ามาตรฐานโดยเราสามารถจะเลือกปรับโหมดสีนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดเจิดจ้านะครับเน้นการแสดงผลโหมดสีแบบ P3 นะครับผมหรือว่าจะเลือกเป็นแบบ sRGB ก็ได้เหมือนกันนะครับมี2โทนสีให้เลือกตรงนี้ นี่นะครับถ้าใครชอบสดๆหน่อยตามมาตรฐาน P3 ก็เลือกสีเจิดจ้ากันไปนะฮะ แถมมีความสว่างสูงสุดถึง 1,100 นิตนะครับผมเพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในร่มหรือว่ากลางแดดก็ไม่ใช่ปัญหาของหน้าจอ OPPO Reno4 Pro 5G ตัวนี้เลยครับส่วนอัตรา refresh rate 90 Hz นะครับก็ยังมาพร้อมกับ Touch Sampling ที่ 180 Hz นะครับซึ่งจะส่งผลให้เวลาที่เราเล่นเกมนะครับกับการควบคุมต่างๆนะครับให้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นทั้งการเคลื่อนไหวนะครับเวลาส่ายหน้าไปมาเนี่ยภาพก็จะไม่เบลอด้วยค่า refresh ที่สูงขึ้นนะครับรวมถึงคำสั่งในการปล่อยท่าต่างๆครับก็ตอบสนองได้เร็วขึ้นด้วย Touch Sampling ที่ 180 Hz สังเกตกันใช่ไหมระหว่างที่เล่นเกมตะกี้นี้นะครับว่าเสียงนี่มันมาแบบ surround ถูกต้องครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับและสามารถจะเลือกเปิดโหมดเสียง Dolby Atmos ได้ด้วยงานนี้ก็มาครบหมดครับทั้งมิติของเสียงและก็ความหนักของเบสด้วย ส่วนสเปคของ OPPO Reno4 Pro 5G นะครับก็มาพร้อมกับชิป 5G ตัวท็อปรุ่นหนึ่งของทาง Qualcomm ก็คือ Snapdragon 765 นั่นเอง ซึ่งทาง OPPO ก็จัดเต็มนะครับให้แรมมาถึง 12 GB พร้อมกับหน่วยความจำ 256 GB นะครับเรียกว่าจะใช้งานสลับแอปไปมานะครับหรือว่าการลงแอปเพิ่มเติมการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยก็สามารถยิงยาวได้หลายชั่วโมงครับไม่เต็มแน่นอนกับความจำขนาดนี้ส่วน UI และการใช้งานครับก็มาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชัน 7.2 บน Android 10 นะครับแล้วก็สามารถจะเลือกปรับ Wallpaper เคลื่อนไหวได้หลายรูปแบบด้วย นี่นะครับมีให้เลือกเพียบเลยชอบดีไซน์ลักษณะแบบไหนก็ได้จะแบบ Aurora ก็ได้นะครับประมาณนี้พอปัดไปปัดไปเนี่ยมันก็จะมีการขยับเคลื่อนไหวตามนิ้วของเรานั่นเองและตอนที่ปล่อยไว้ก็จะมีการขยับอยู่ด้วยครับที่ด้านหลังแบบนี้เห็นไหม ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ นี่แค่แบบนี้เป็น Gravity Wallpaper นะครับ ขยับเมื่อเคลื่อนจอนะครับ แล้วก็เกิดเราปัดนิ้วไปด้วย ฟับฟับ เห็นไหมเห็นนะ ว้าว แล้วก็มีตัว Smart Sidebar นะครับออกมาเสริมในเรื่องของการใช้งานครับโหมดลัดต่างๆ เช่นการจับภาพหน้าจอ บันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอนะครับ จะใช้ในการอัดเพื่อสอนคลิปต่างๆ หรือว่าบันทึกตอน cast เกมก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะเราสามารถจะเลือกเปิดกล้องหน้าไปด้วยกันได้นะครับ
สำหรับใครที่เล่น LOL Wild Rift ครับต้องบอกว่าตัวของ Reno 4 Pro 5G เนี่ยจัดเต็มมากๆครับ ปรับสูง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 ได้หมดนะครับ frame rate ก็เปิดได้ด้วยครับกับ 60 เฟรมนะครับ ชึบชึบเส้นเงาเปิดเปิดไปให้หมดเลยอ่ะเปิดเปิดไม่รู้มีค่าอะไรบ้างเฮ้ยแบบนึง หาตำแหน่งวางหน้าตัวเองก่อนครับ ตอนนี้เข้ามาใน LOL แล้วนะครับผม frame rate ดูได้มุมขวาบนตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย60 61 ตลอดนะครับ เนียนๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจัดไปก่อน ตรงนี้ก็จะคล้ายๆแกล็กนิดนึงนะครับ โอ้ย มีตัวช่วยเนี่ย มันมาเรียนบนหมดแล้วเนี่ย หายไปครึ่งหลอดเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวเอง อ้าวยากเลยไม่เกิดด้วย เดี๋ยวดึงเข้ามาในนี่ก่อน ดึงเข้ามา เรียบร้อยไปหนึ่งครับ จัดไป แป๊บนึงนะจ๊ะ โอเคเติมพลังแล้ว
Exterminate. Exterminate.
ก็ไปฟาร์มกันก่อนนะครับพี่น้อง โอเคครับเนียนๆนะครับ เปิด LOL กราฟิกสูงสุดได้นะครับ ตัวของ Reno 4 Pro 5G เอ้าอัพผิดอีกแล้ว หนึ่งมัดจัดไป ดึงด้วยอีกทีหนึ่งที่ ได้แล้วอีกหนึ่งศพ อย่าเพิ่งกลับ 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 อย่าเพิ่งกลับรับกันก่อน หนึ่งมัดจัดไปโอ้โหเรียบร้อยครับ
ที่เหลือก็เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ อย่างเช่นเครื่องคิดเลขข้อความหรือว่าโฟลเดอร์ไฟล์ต่างๆนะครับ เนี่ยครับสายเกมก็จะเปิด Game Space ขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยปรับเรื่องของกราฟิกต่างๆ CPU ในระหว่างการเล่นเกม ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้นะครับ รวมถึงปิดพวกการแจ้งเตือนต่างๆ เอาไว้ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็มีมาหลายรุ่นแล้วนะ น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เลือกปรับโหมดแข่งขันได้ โหมด power saving เล่นนานๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นเกมเหนื่อยแล้ว หรือว่าเป็นสายออกกำลังกายนะครับ ก็ลองมาดูตัวนี้ครับ OPPO Relax นะครับ กับแอปที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องของสุขภาพของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดการหายใจทำสมาธิต่างๆครับก็สามารถใช้ OPPO Relax ได้นะครับ รวมถึงใครที่ต้องการจะนอนพักงีบหน่อยนึง เวลากลางวัน หรือว่าตอนกลางคืนต้องการแบบเสียงที่มันมี ambient sound มารู้สึกแบบอยากนอน เช่นเสียงฝนตก เสียงป่าไผ่ ก็สามารถใช้ตัว OPPO Relax เนี่ยในการควบคุมหรือว่าเลือก theme sound ที่เราต้องการเนี่ยมาเปิดใช้งานได้ เนี่ยก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับมีชายฝั่งฤดูร้อนแสงแดดยามเช้าที่พักแรมยามค่ำคืนนะครับถ้าเกิดว่าต้องการแบบนะ ฝนตกแรงๆนะอารมณ์แบบ ฝนตกฟ้าผ่าต้องไปที่กระท่อมปลายนาตึ้งคนละแบบ <laughs> คืนแห่งพายุเห็นไหม ซึ่งหลายๆเสียงเนี่ยก็จะมีแบบ surround ด้วยนะครับ Dolby Atmos มาให้เลือกด้วยเห็นไหมเนี่ยนะครับความสบายที่บ้านครับชิลๆแบบนั่งทำงานหรือนั่ง relax นะครับตรงนี้ มีคืนแห่งพายุ มี City Walk ครับเดินเล่นในเมืองประมาณนี้นะครับ ทำไมต้องนอนหลับตอน City Walk ด้วย ไม่รำคาญเสียงแตรรถเหรอ มีวัดเซนวัดเซนนี่ไงวัดเซน วัดเซนนี่ของจริงแน่นอนที่มีเสียงป๊อกป๊อกป๊อกหรือเปล่า เสียงระฆังลมใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้นี่ป่ะที่เขาเคาะป่ะ โอ้เพลินเพลินเดี๋ยวก็หลับอีกไม่เอาพอแล้วพอแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับตัว OPPO Relax Demo นานกว่าทุกฟีเจอร์ในนี้เลย <laughs> และด้วยความที่ OPPO Reno4 Pro 5G นะครับเป็นสมาร์ทโฟนหนึ่งในซีรีส์ 5G Now หรือว่าเวลาของ 5G มาถึงแล้วของ OPPO ครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานแบบ 2 ซิมคู่กันนะครับเปิด 5G 1 ซิมจะเป็นซิม 1 หรือ 2 ก็ได้ซึ่งสามารถจะสับการทำงานไปมาได้เลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าตอนนี้มือถือ 5G ในไทยเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยจะออกแบบให้รองรับ 5G แค่ซิมเดียวเท่านั้นใส่ 2 ซิมปุ๊บเข้าไปเนี่ยกลายเป็น 4G คู่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้งาน 5G แล้วต้องการใช้งาน 2 ซิมด้วยเนี่ยต้องเช็คตรงนี้ดีๆนะครับ ซึ่งตลาดสมาร์ทโฟนตอนนี้นะครับถ้าเกิดมองกันไปเนี่ยมือถือ 5G เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับมีหลายรุ่นหลายราคากันโดยแต่ละรุ่นก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะครับซึ่งตัว Reno 4 Pro 5G เขาก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ดีไซน์มาเพื่อการถ่ายวิดีโอเฉพาะนะครับรองรับการถ่ายแบบ Live HDR สามารถเลือกเปิด Night Mode ให้สามารถถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้สว่างมากขึ้นด้วยแถมมีโหมดกันสั่นแบบ Ultra Steady ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งหาสมาร์ทโฟน 5G ครับที่เน้นสายงานถ่ายวิดีโอเป็นพิเศษยังไงลองพิจารณาดูตัวของ OPPO Reno 4 Pro 5G เครื่องนี้ได้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans และผม Octopus เช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ